ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์อเมริกาและรอบปกติ ของมาดามยู วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด สาม กับ สี่ จอด สามศูนย์ สามหนึ่ง เน้น สามสอง สามเจ็ด จอด สี่ศูนย์ สี่สอง เน้น สี่หนึ่ง และ สี่เจ็ด ชุด สาม ตัวตัดเล่น แปดสามสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ